สวัสดีค่ะ เซลไอซ์จากเพจ Suzuki ดีต่อใจ และวันนี้นะคะอยู่กับไอซ์พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษกับงาน Motor Show 2023 นี้ และสำหรับโปรโมชั่นวันนี้ Suzuki XL7 จะมีโปรโมชั่นอะไร ไปชมกันเลยค่ะ 4 ไอเทมแจกฟรีไม่คิดตังค์ 1. ทำสีใหม่ทั้งคัน เลือกสีได้ตามใจคุณ 2. สเกิร์ตรอบคัน 2นี้ได้ปะ เอาใจสาย touring กับไอเทมที่ 3 ชุด rack หลังคาแครี่บอย และไอเทมสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ เบาะหนัง เบาะหนังเพิ่มความสปอร์ตลงตัว เลือกสีได้ ข้อเสนอดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัด รีบตัดสินใจกันหน่อยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Facebook Suzuki ดีต่อใจ YouTube Channel Suzuki Thailand Club หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ